ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทางเจ๊ตู่หมูสะเต๊ะ เป๊ะเวอร์จะมาสอนทำ น้ำหมูสะเต๊ะเนาะน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะเนี่ยหลักๆเลย เราจะเห็นว่าประกอบด้วย น้ำกะทิ เนาะ ถั่วลิสง น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บเนี่ยเราใช้2อย่างนะก็คือน้ำตาลอ้อยกับน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ จะประกอบไปด้วย เขาเรียกว่าอะไรวะอันเนี้ย มะขามเปียก แล้วก็น้ำพริกน้ำพริกก็จะเป็น2ตัวเนาะพริกแกงก็ได้หรือพะแนงก็ได้บวกกับ แกงมัสมั่น น้ำตาลทราย น้ำปลาแล้วก็น้ำมันพืชเนาะเดี๋ยวส่วนผสมเนี่ยพอเพื่อนๆเห็นเสร็จเรียบร้อยเนี่ยอันนี้เราทำสูตรแบบขายได้เลยนะเราทำขายได้เลยนะแล้วเดี๋ยว จะเอาลงกระทะให้ดู ว่า วิธีขั้นตอนทำยังไงต่อ ขั้นตอนแรกเพื่อนๆเอาน้ำมันลงกระทะก่อนเลย น้ำมันยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะแต่ดีที่สุดคือน้ำมันงา เอาน้ำมันลงกระทะ เพื่อนๆดูไฟด้วย คือไฟเนี่ย ไม่ได้ใช้ไฟ แก่นะเราใช้ไฟอ่อน เห็นไหมเราใช้ไฟอ่อนเราจะไม่ใช้ไฟแก่เลย พอ ใส่น้ำมันลงไปปุ๊บ สิ่งแรก ที่ตามลงไปคือ น้ำพริก2 เกลอที่เราบอกเมื่อกี้เนาะ อาจจะเป็นแกงเผ็ดก็ได้สำหรับคนที่ชอบเผ็ดๆหรือพะแนง แต่ยังไงก็แล้วแต่เราต้องใส่ด้วย แกงมัสมั่นแกงมัสมั่นเนี่ยสำคัญมากต้องใส่ให้เยอะกว่าพะแนงหรือแกงเผ็ดที่เราใส่ลงไป นะไฟอาจจะมืดหน่อยเพราะว่าวันนี้เรามาทำตอนกลางคืน ผัดกับน้ำมันงาเนี่ยให้หอมเลย นะ มิฉะนั้นน่ะตอนกินกับตอนนี้ใครอยากเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย ผู้บริโภคกับคนขายอ่ะคนละหัวอกละบางคนบอกหุยทำไมเจ้านี้7ไม้50 บาทเคยไปกินที่เชียงใหม่นี่แหละ7ไม้50 บาทเราก็ยังเคยว่าเขาเลยว่าทำไมมันแพงจังแต่เอาเข้าจริงเนี่ยคือ มันไม่แพงนะ ค่าน้ำจิ้มเขาอย่างเงี้ย ต้นทุนสูงมาก ถ้าน้ำมันมันไม่พอหยดใส่น้ำมัน ไปหน่อย นะ บางคนเอา น้ำพริก ไปทำกับ น้ำกะทิถามว่าได้ไหม ได้ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ได้เหมือนกันแต่ว่า หน้าน้ำพริกเนี่ยคือมันน้ำพริกมันจะไม่มีเราก็ต้องเอาน้ำพริกมากวนกับน้ำมันอีกรอบนึง แล้วก็ใส่ไป พอเสร็จเรียบร้อยอันนี้เราได้กลิ่นหอมของมันแล้วนะ ค่อยๆทำน้ำกะทิที่เราเตรียมไว้ เทใส่ลงไปเลยจ้าที่นี่ไม่มีการชั่งตวงวัดนะ กวนให้มันแตกมัน สำคัญที่สุด ห้ามใช้ไฟแรง นะจำไว้นะสำคัญที่สุดคือห้ามใช้ไฟแรงเลย ให้มันเดือดมากกว่านี้หน่อย ต่อไปเราตามด้วยน้ำตาลปี๊บเนาะน้ำตาลปี๊บ2 เกลอที่เราบอกเมื่อกี้ก็คือน้ำตาลอ้อยกับน้ำตาลมะพร้าว เรายังไม่ใส่นะรอให้มันเดือดนิดนึงขออนุญาตเร่งไฟ นิดนึงแต่จริงๆมันต้องใช้ไฟอ่อนนะแล้วค่อยลนเพราะว่าดูท่าทางเหมือน <laughs> ฝนจะตกละ อันนี้ทำวันต่อวันนะเราทำคืนนี้แล้วก็ถึงขายพรุ่งนี้ เริ่มเดือดเดี๋ยว ทางเราจะ หรี่ไฟให้ไฟกลางๆสำหรับผู้ที่สนใจแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องเนาะโทรมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0884158464 0884158464 หรือที่ add ไลน์มาเลย love you ตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมด _888 love you _888 นะคะจะบอกให้หมดเลย ช่วยกันอันนี้เห็นไหมเริ่มแตกมันละ เริ่มงามละ น้ำตาลปี๊บเราค่อยๆ ค่อยๆบรรจงใส่น้ำตาลปี๊บลงไปน้ำตาลปี๊บนี่สำคัญนะไม่ใช่ว่าเทพรวดลงไปเลยไม่ใช่ ค่อยๆใส่เพราะว่าถ้าเราเทพรวดลงไปเลยทีเดียวเนี่ยก็คือ สีมันจะไม่สวย ใส่ค่อยๆคนแล้วกะว่าพอเขาละลายปุ๊บ เราก็เทใส่ใหม่ นะ เทใส่ใหม่ อันนี้เนี่ยทำกินอยู่ที่ประมาณ สัก10กล่อง 10กล่องก็จะใช้ น้ำพริก1ช้อน โต๊ะแบบพูนๆใหญ่ๆเลย แล้วก็ ขอโทษใช้น้ำพริกพะแนงหรือพริกแกงเนี่ย1ช้อนโต๊ะแล้วก็มัสมั่นเนี่ยพูนๆเลย1ช้อนโต๊ะแบบพูนๆเยอะๆเลย อีก1ช้อน น้ำตาลปี๊บใช้1ก้อน น้ำตาลมะพร้าว1ก้อน น้ำตาล อ้อยอีก1ก้อนเป็น2ก้อน เน้นย้ำห้ามทำไฟแรง นะอันนี้เห็นไหมใส่น้ำตาลปี๊บหมดละ ให้มันออกเผ็ดปลาแล่ม นะ ความหอมของน้ำพริกต้องมาก่อน ตามด้วยความหวานและความเปรี้ยว เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อย อย่าลืมนะจ๊ะใส่น้ำปลาลงไปด้วย กวนให้เข้ากัน <coughs> จากเมื่อกี้ที่บอกอะว่าน้ำพริกอะ1 คูณ 1ช้อนโต๊ะกับอีก1ช้อนโต๊ะพูนๆใหญ่ๆเนี่ยเท่าที่ลองทำมาก็คือมันจะใช้ น้ำมะขามเปียกเนี่ย6ช้อนโต๊ะพอดี กวนให้เท่ากัน ไม่ได้จัดฉากนะว่าต้องใช้เตาสวยงามนู่นนี่นั่นสวยงามเอาแบบบ้านๆเนี่ยเอาแบบที่อันเนี้ยทำให้ดูคือพรุ่งนี้ฉันจะขายละฉันเลยทำให้ดู น้ำกะทิจ้ะใส่น้ำกะทิลงไปอีก ตั้งรอให้เดือด อันนี้คือเรารอเดือดเนาะ เรารอเดือดตั้งใจดูคุณขายได้แน่นอนหมูสะเต๊ะส่วนใหญ่จะอร่อยอยู่ที่น้ำจิ้ม นะและเดี๋ยวจะสอนทำหมักหมูในคลิปต่อไปแล้วก็สอนทำน้ำอาจาดในคลิปต่อไป มิฉะนั้นนะถึงบอกไงว่าคนขายกับผู้บริโภคจิตใจแตกต่างกัน คือตัวเองเนี่ยเคยไปกินนะฮะเพราะว่าชอบกินหมูสะเต๊ะมาก เคยไปกินหมูสะเต๊ะขาย7ไม้50 บาทแล้วก็ตกใจอุ้ยทำไมมันโคตรพ่อโคตรแม่มันแพงเหลือเกิน พอเรามาทำเองเราถึงรู้เลยว่า หมู1กิโลเนี่ย จะเสียบไม้ ได้อยู่ที่ ประมาณ30กว่าไม้น้ำจิ้มอีกล่ะเจ้าอื่นเนี่ยเราลองไปดู ในที่เขาเป็น Delivery เนาะ12ไม้เล็กๆอ่ะเขาขาย65บาทน้ำอาจาด อีก10บาทน้ำหมูสะเต๊ะอีก15บาท เขาอย่างนี้เลยนะตอนนี้เห็นไหมเริ่มเดือดละโอเคเมื่อกี้เราชิมรสละเราแอบชิมรสไปละได้หนูเปิดไฟแรงๆเลยลูกเปิดให้มันแรงๆเลย เทถั่วใส่ลงไป คน2 ที 3 ที จบ ปิดหัวแก๊สได้เลย จบปิดหัวแก๊สเดี๋ยวเรา ยกลงคือตอนนี้เราทำขายได้เลย อันนี้จะทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็พรุ่งนี้เช้าจะบรรจุ ทำแต่ถั่วจะบอกไว้ให้หน่อยสำหรับคนที่ไม่กลัวเรื่องการขาดทุนเนาะและต้องการให้มันเป๊ะเวอร์จริงๆอะ ถั่วต้องเป็นถั่ว2ชนิดนะ ถั่วหยาบกับถั่วละเอียดเมื่อกี้พี่ใส่ถั่วหยาบไปเลยเนาะถั่วละเอียดไม่ได้ใส่ ใส่ถั่วหยาบไปก่อนคนให้มันเหนียวเลย ให้มันเหนียวถ้ามันเหนียวมากไปจนเป็นแตงเมนะห้ามใส่น้ำเปล่า ใส่กะทิลงไปอีก นะและเสร็จแล้วเนี่ยเปิดไฟแรงๆเลยแล้วก็ใส่ถั่วหยาบลงไปพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก่อนที่เราจะเสิร์ฟมันต้องอุ่นๆนะห้ามเย็นงาขาวคั่วค่ะงาขาวคั่วแล้วก็ผสมลงไปอีกครั้งหนึ่ง นะอันนี้สูตรทำขายได้เลยใครสนใจที่อยากจะทำหมูสะเต๊ะขายเป็นรายได้เสริมไม่ว่าจะการทำน้ำจิ้มเองก็ดีการหมักหมูเองก็ดีหรือน้ำจิ้มอาจารย์เองก็ดีติดต่อเจได้เลยที่เพจม่านฟ้ากรุ๊ป นะฮะเป็นภาษาไทยคุณเข้าไปได้เลยม่านฟ้ากรุ๊ปหรือที่ ID Line love you underscore 888 love you underscore 888 หรือโทรมาได้ที่ 0884158464 0884158464 ใครโทรมาก่อนเที่ยงนะดิฉันจะโกรธมากเพราะว่าเป็นคนที่ตื่นเที่ยงเนาะ มีแต่ตอนกลางคืนเนี่ยไม่นอนตี 1ตี 2ตี 3ตี 4ตี 5ไม่นอนเพราะเป็นคนนอน6 โมงเช้าเนาะมิฉะนั้นใครมีปัญหาอะไรโทรมาได้เลยอันนี้เราไม่กักเลยเพราะว่า อยากให้ทุกคนมีอาชีพหรือคุณเอาไปทำกินได้ เนาะอันเนี้ย คุณเห็นไหมว่ามันจะเหลวไปหน่อยบางคนบอกอุ้ยทำไมน้ำหมูสะเต๊ะเจ๊ตู่เหลวจังเลยจริงๆไม่เหลวนะฮะมันยัง ร้อนอยู่พอมันเย็นหน่อยมันจะไอ้นี่มากกว่านี้ถามว่าอันนี้จะใส่ ถั่วไหมพอดีถั่วละเอียดเนี่ยไม่ได้ใส่หม้อนี้ที่ไม่ได้ใส่ถั่วละเอียดหนึ่งไม่ได้ใส่งานหนึ่งเพราะว่าลูกค้าสั่งไว้ลูกค้าไม่เอานะฮะเกิดใครสนใจอย่าลืมติดต่อมาได้เลยหรือเข้าไปดูได้ที่ม่านฟ้ากรุ๊ปเพจม่านฟ้ากรุ๊ปหรือที่ YouTube เจ๊ตู่ Channel นะคะฝากไว้ด้วยเมื่องั้นแค่นี้แล้วก็ต่อไปคลิปหน้าจะสอนทำน้ำอาจาดเองก็ดีหรือว่าหมักหมูสะเต๊ะเองก็ดีทุกคนใครอุดหนุนเจ๊ตู่ก็ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนเลยนะไม่อดไม่อยากคำว่าไม่มีอย่าได้ปรากฏนะขอให้รวยรวยรวยเลยจ้า